เฮ้ย เสียงอะไร ทำไมมันสั่นๆ ฮะ ตัวอะไรกำลังเดินมาน่ะ เฮ้ย เฮ้ยนี่มันเจ้ากบนี่นะ โอ้ทำไมกบมันตัวใหญ่อย่างเงี้ยน่ากินจังเลยอ่ะ โอ้โหสวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับหมวดที่มีชื่อว่า เก้าสิบเก้า คืนในป่านะครับผมวู้ฮู้ กับ map ใหม่นะครับผม map ที่มีชื่อว่า map ตกปลานะ แล้ววันนี้เพิ่งอัปเดตใหม่ด้วยนะ มีแบบว่ามีกบเข้ามานะครับผม โอ้โห อยากรู้จังเลยว่ากบเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ มันจะดุร้ายกับเราหรือเปล่า หรือว่ามันจะใจดีนะครับผม ถ้าอยากรู้แล้วก็ไปรับชมกันเลยนะเพื่อนๆ แต่ก่อนเพื่อนๆจะไปรับชมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับผม <laughs> ฝากกดได้ด้วยนะ <laughs> สำหรับอาชีพนักตกปลานะครับผมจะมีสามระดับก็คือระดับแรกเนี่ยเวลาเราตกปลาเนี่ยจะทำให้หลอด อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับผมเพิ่มขึ้นมากกว่าถ้าไม่ได้เล่นอาชีพนี้นะระดับที่สองเนี่ยเวลาเราตกปลาเนี่ยพวกหลอดเกจสีเหลืองๆอ่ะเวลาเราตกอ่ะเราจะทำให้แบบว่ามีโอกาสได้ปลามากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมและระดับที่สามนะครับผมเวลาเราตกปลาในแอ่งน้ำนิ่งๆเนี่ยจะมีโอกาสได้ปลาเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับผมเรามาตกปลากันมาตกปลากันนี่ตกปลาในบ่อวงกลมนี่เลยจะแบบว่าพอหย่อนลงไปก็จะได้ปลาเลยนะโอ้ยมาเรามาตกปลากันนี่
ของหนูเป็นหลอดเล็ก
รอตก ไอ้เอ้ยไอ้ไอ้ดูโอ้โหหลอดตกปลาแล้วครับผมของอาชีพนักตกปลานะโอ้โหดูเพิ่มขึ้นสิอุ้ยมาถึงเราก็ได้แซลมอนเลยนะครับผมโอ้โห What เลยดูดิโอ้ยทำไมตกปลาแล้วมันได้กุ้งอ่ะ
ฮะ ก็มันเป็นกุ้งไง
<laughs> กุ้งอะไรนี่มันเหมือนแซลมอนชัดๆเลยนี่ปลาส้มเนี่ย <laughs> ไอ้ไอ้ตัวนี้ก็กุ้งดูดิเฮ้ยทำไมมันเป็นกุ้งอ่ะกุ้งสายพันธุ์ใหม่เหรอ
ใช่
แล้วทำไมกระต่ายไปอยู่ในน้ำอย่างนั้นอ่ะ
กระต่ายดำน้ำ
เออกระต่ายดำน้ำเหรอเพิ่งรู้ว่ากระต่ายมันอาศัยอยู่ในน้ำมันเนี่ย
ปลากระต่าย
อ๋อปลากระต่าย <laughs> โอ้โหนี่ตกแค่สามตัวเองอ่ะดูดิเพื่อนๆโอ้โห อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นมาแบบว่าโคตรเยอะอ่ะยอดเลยเช้าวันที่สามมาเรามาตกปลากันมาตกปลากัน โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหหลอดเมื่อกี้แบบว่าโคตรเล็ก อืมเออ นี่นี่นี่ เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไร
กบมาแล้ว
เฮ้ยกบมาเหรอ
ได้
เฮ้ย กบมาแล้วโอ้โหเจ้ากบมาดีเอ้ย เอ้ยกบมาตีปลาโอ้โห เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวมาดิโอ้ โอ้โหช่วยด้วยมาเลยช่วยด้วยปลาไม่มีอาวุธโอ้โห
โอ้
โอ้โหกบอะไรปลาช่วยด้วยโอ้โห
ช่วยช่วยฉันยิงหน่อย
โอ้โห
ใจ ตัวเอง
เอ้ยรีบปลาจะหอกปลาจะหอกตรงนั้นตรงที่กบม่วงเออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวปลาเก็บหอกก่อนโอ้โหปลาได้แล้วปลาได้หอกแล้วอุ้ยไอ้กบม่วงเดี๋ยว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 โอ้กบบอสอันนี้กบบอสเออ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 ปลาตีแล้วปลาตีแล้วโอ้โหชนะ
เออ
ใจ
แล้วโอ้โห
ตัวเอง
วุ้นแยกล่าง
โอ้โหมันแยกร่างมันแยกร่างมันมีหอกตกมาด้วยเมื่อกี้เออเออเออ
เฮ้ย
ใจ
เออโอ้โหมันแยกเป็นเขียวอีกโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเจ้ากบใจเย็นใจเย็นโอ้โห โอ้โอ้โอ้โหโอ้โหเนื้อตกเกลื่อนเลย เนื้อตกเกลื่อนเลยโอ้โหเดี๋ยวกุญแจนี้อะไรอ่ะคืออะไรกุญแจอันนี้ฟ็อกคี เอาไว้ทำอะไรวะ แล้วนี่คืออะไรแอ่งน้ำกุญแจนี่คืออะไร คืออะไรโอ้โหงงไปหมดเลย งงไปหมดเลยว่ามันคืออะไร เฮ้ยน้ำวนนี้คืออะไรอ่ะ
ลองเข้าไปดู
เฮ้ยมันเข้าไปได้เหรอ
ได้เข้าไปได้
เข้าไปแล้วโอ้โห อ๋อ อย่าบอกนะว่า เฮ้ยจริงด้วยโอ้โหนี่เราต้องหาโอ้โหเราต้องหาแปดอันเลยเหรอ
ได้
โอ้อยากรู้จังเลยว่าข้างในมันมีอะไรอ่ะแล้วกุญแจนี้มันหาจากไหนวะ เหมือนจะเห็นแวบๆว่าได้จากกบนะแล้วไอ้รูปกุญแจนี่คืออะไรอ่ะมันตกได้ไหม ลองดูสิ เฮ้ยเอ้ยตกได้มาลิรูปกุญแจ
จริงเหรอ
เอ้ยตกแล้วได้กุญแจเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
ไหน
นั่นอ่ะข้างหน้าเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหย
ใจ ตัวเอง
เอ้ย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 โอ้รู้แล้วโอ้โอ้ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวมีตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีอีกตัว เดี๋ยวแล้วมันเห็นเราได้ไงอ่ะ
เออมันเห็นเราได้ไงอ่ะเจ้าหลบอ่ะไปไงไปไงเออเจอหอกพิษเข้าไป
โอ้ไปเปิดกล่องตรงนั้นไหม
ไหนไหนตรงไหนตรงไหนไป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 
ตรงนั้นอ่ะ
ไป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  โอ้วันนี้เจ้าหมาป่า
มีศพหมาป่าด้วยอ่ะ
มีสมหมาป่าด้วย โอ้ตบเกลื่อนเลยอ่ะ
หนูได้กระสอบดี
ป๊าได้โอ้พาเป็นแผลโอเคหนู
ในถ้ำเด็กก็มีนะ
หนูไม่ตายแล้วไหนทำเด็ก
นั่นน่ะ
ไปไหมไปไหมทำเด็กไปไหม
หนูช่วยเด็กไปแล้ว
เอาเหรอ
ใช่
โอเค
เก็บเนื้อได้เลยเนี่ย
ได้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 เดี๋ยวป้าเก็บให้ โอ้โหเดี๋ยวป้าได้ปืนโอโอเคได้ปืนก็ยังดี โอ้ โอ้โห โอ้โหไอ้กบ
เฮ้ยกบฟ้ามันจะได้กุญแจนะ
กบฟ้ากบฟ้าเออหือ อุ้ยนี่ไงกบฟ้าได้กุญแจมาลิ
เหรอ
โอ้โห นี่เราต้องไปล่าแต่กบฟ้าแล้วทั้งนั้นน่ะ
ใช่
จากที่ลองล่ากบเขียวมากบเขียวก็แทบไม่ตกเลย แทบไม่ตกเลยตกน้อยมาก เออ
ตรงนั้นก็มีกบนะป๊า
ตรงไหน
นั่นน่ะข้างๆป๊าป๊าใช่
ข้างหน้าเหรอ โอ้แต่ว่ามันไม่ตกอะดิเราต้องไปล่ากบฟ้าดีกว่ากบฟ้านี่มีโอกาสได้กุญแจสูง
มันหายากหรือเปล่า
แต่มันหายากอะดิเฮ้ยเจอแล้ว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 นี่ไงตกเลย
ระวังกบนะ
<laughs> หวาดเสียวเหมือนกันลิ้นโคตรยาวเลยตอดตอดนี่เจ็บเหมือนกันนะเฮ้ยปานิโมโอ้มารีปาได้ปานิโมด้วย
ว้าว
โอ้โหสุดยอดเลย นี่เป็นไงตกแป๊บเดียวก็ได้อันนี้แล้วอ่ะได้แบบว่าดูแบบอันนี้เลยเป็นเบ็ดแบบว่าเรืองแสงก็คือ อี เอ็กซ์ พี เต็มแล้วนะเต็มหลอดเลยโอ้โหมันจะบุกบ้านแล้วอ่ะ <laughs> ตกไม่ได้กุญแจเลยตกยากเหมือนกันนะเนี่ยเจ้ากุญแจนี้เนี่ย เออโอ้โหพูดถึงกุญแจกุญแจก็ได้เลยโอ้โหไปดีกว่าหนูยืนบนต้นไม้เออไปยืนบนต้นไม้ด้วย เออ เออมาป้าล่อมันดีกว่าเออล่อมันให้หนูยิง โอ้ยป้ามีปืนนี่หว่าป้าลืมไปป้ามีปืนแต่ป้าไม่ใช้อ่าป้าใช้หอกป้าใช้หอกที่มัน นี่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งเห็นแวบๆนี่ นี่นี่นี่เรียบร้อย
หนูเกือบตายอ่ะดูเลือดหนูดิป๊า
<laughs> โอ้โหเกือบตายเลยหนูไปเราก็เอาเบ็ดไปอัพเลยนี่อัพตรงนี้นะเพื่อนๆอัพที่โต๊ะตรงนี้เลย ไอ้ ได้มาแล้วนะเป็นเบ็ดขั้นที่สองก็คือเบ็ดดี วะ
โหเกิดตรงหน้าป๊าป๊าเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้เดี๋ยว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 ไอ้หมาไอ้ไปไป ไป โอ้โหอุ้ยได้กุญแจเฉย โอ้ดีเลยดีเลยดีเลยป้าลองไปแบบตรงไกลๆสิตรงจุดแบบที่หมาป่าเกิดอะไรอย่างงี้เผื่ออาจจะเจอกบฟ้านี่ไงกบฟ้าโอ้ยเจอกบฟ้าพร้อมกุญแจเลย โอ้โห
เหรอ เฮ้ยป๊าป๊าโชคดีอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ป๊าจะตายแล้วน่ะ
ป้าจะตายเดี๋ยวไหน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  เออโหอยู่จุดเอ่อจุดตรงนี้โอเคจำไว้ก่อน
เดี๋ยวหนูเอาสตูไปให้
โอเคโอเคหัวศัตรูมาให้ใช่ไหม
นะ
ได้เลยได้เลยได้เลย อือ มาเลยได้เวลาตกปลากันโอ้โหอันแรกได้เลยครับผมโอ้โหสุดยอดกุญแจ
โอ้โห
โอ้โหมา เออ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 โอ้โหโหปลาได้ปลาโห swordfish swordfish โอ้โหนี่ไอ้ โอ้โหเต็มอีกแล้วสุดยอดเลยโอ้โหดูดิอุ้ยเต็มแล้วว่ะ
โหป๊าอยู่สุดแมปเลยหนูหนูจะวิ่งไปถึงไหมเนี่ย
ไปเราไปอัพกันนี่นี่ป้ามาแล้ว
นี่ป๊าป๊า
โอ้ขอบคุณครับเฮ้ยมะลิ
เฮ้ยอะไร
ข้างหน้า
เฮ้ยกบฟ้า
กบฟ้ากบฟ้า
มันเกิดแล้วป๊าป๊า
มันเกิดมันเกิดมันเกิด มันเกิดมันเกิดก็ฆ่ามันเออเออเจ้ากบฟ้าตายซะ
ได้ไหม
ตายซะโอ้โหไม่ได้กุญแจเสียดายจัง อืมแต่ว่าได้นกมาแทนเห็นมันบินอยู่แวบๆเมื่อกี้ มันบินแวบๆโอ้โห ไปเราเอาเบ็ดไปอัพเลยไอ้ ไปอัพเป็นขั้นสามนะครับผมก็คือ Strong Rose โอ้โหเป็นไง โอ้โหเบ็ดขั้นสามขั้นสุดท้ายเลยนี่ลองตกดู ลองตกดูโอ้โห นี่นี่เป็นไง โอ้โห
โอ้
ก็จะแบบว่าตกแล้วได้ปลาหายากเพิ่มขึ้นนะ โอ้โห นี
โห
่
มีนก
ไอ้แล้วโอ้โหเราสามารถตกโอ้โหตกนกได้ด้วยนี่นี่ตกนกโอ้โหนี่เป็นไงเป็นไงโอ้โหเสียดายมันบินไปแล้วนะไม่งั้นนกนี้เสร็จกับป้านี่ <laughs> ป้าจะเอาไปย่าง
เนื้อน่าจะแซ่บ
<laughs> น่าจะแซ่บหลายนกย่าง <laughs> เอ้ยนั่นกบกบอ่ะแล้วตัวมันตัวมันอ๋อมันมีพวกมันมีพวกโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวกบมันมีพวก พวกเป็นอัลฟาเออเออเออฟ้าผ่าเดี๋ยวฟ้าผ่าตายไปเอาโอ้โหโอ้โหโอ้โห รีระวังระวังลูกระวังระวังวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนตั้งหลักตั้งหลักปืนชาร์จยังชาร์จเสร็จยัง
ช้าแล้วช้าช้าตั้งนานแล้ว
ยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงมันยิงมันยิงมันเออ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  เออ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 
ตัวหนูตัวหนูตัวหนูตัวอุ้ยเลือดป้าป้า
เอ อ เออ
ระวังนะ
โอ้โอ้โอ้อย่าลงไปอย่าลงไปมันมีกบมันมีกบระวัง โอ้โหโอ้โหฝาก็ผ่าด้วยโอ้โหหวาดเสียวแล้วกัน เลือดรีเร็วๆดิเลือดเลือด โอ้โหลุ้นเหลือเกิน ลุ้นเหลือเกินเดี๋ยว มาไหนๆก็ได้กุญแจแล้วไปเราไปช่วยเด็กกัน
ป้าเก็บเนื้อรอพัง
เฮ้ยข้างหน้ามีกุญแจมาลินั่นน่ะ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 เดี๋ยวป้าเก็บเองป้าเก็บเองอ๋ออ๋อระวังรีระวังระวัง
ๆอุ้ย
โอ้โหโอ้ทุลักทุเลแท้ว่ะเออเข้าไปหลบฝนก่อนหลบฝนข้างในก่อน หลบฝนข้างในก่อน เออเด็ก
ป้าเก็บเด็กมาเลย
เด็ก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  เออเก็บมาแล้วเก็บมาแล้วมามาเปิดกล่องเปิดกล่อง
กองกองกอง
เอออยู่ในนี้เนี่ยฟ้าไม่ผ่าตายแน่ฟ้าผ่าตายนี่เป็นเรื่องเลยนะ เฮ้ยฟ้าได้เมล็ด
หนูได้ไฟฉายทรงพลัง
โอ้ดีเลยดีเลยดีเลย นี่ฟ้าก็ได้มาแล้วไฟฉายทรงพลัง
เอามาส่องเล่นสิ
<laughs> รอนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวฟ้าผ่าตายเดี๋ยวรอเลือดก่อนไป น่าจะแบบว่าใกล้จะหยุดตกแล้วเราไปนี้กันดีกว่า เฮ้ยเหมือนฟ้าจะเจอกบตรงนู้นนู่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 น
กบฟ้าปะ
นี่ เออกบฟ้ากบฟ้ากบฟ้าแต่ว่ามันมีหมาอยู่ยิงหมาหน่อยมาเลยยิงหมาหน่อย
อ้า
ยิงหมาหน่อย <laughs> นี่เร็วมันไล่ปลาเออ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 
ช่วยกันตีหน่อย
เออ เออเออเออ
เลือด ป้าป้าเห็นเลือดหนูไหม
เออ
ยังไม่รีเลยเลย
เออ ระวังกบระวัง โอ้โหกลางคืนจะมาเอากลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนโอเคเดี๋ยวเราจับแมปไว้ก่อนไปไปกลับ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 ก่อนกลับก่อนกลับก่อน
เก็บเด็กมายัง
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
โอ้ดูเลือดหนูดิ
ไม่ต่างกันเลยเลือดหนูกับเลือดปลากบตีโคตรแรง
ป้ารู้ไหมทำไมหนูถึงเอาหม้อหุงข้าวมาไว้ตรงนี้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันจะทำงานได้อัตโนมัติเลย
เฮ้ยอัตโนมัติเลยเหรอ
ใช่
เนี่ยอัตโนมัติยังไงอ่ะโอ้ นี่เมื่อกี้ปลามันไหลออกมาใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย โอ้เฮ้ยโอ้โหอัตโนมัติจริง
ใช่
โอ้
ก็รอให้มันเยอะๆแล้วค่อยเก็บ
นี่นี่ปลาจะกบมานี่ปลาจะกบ
กบฟ้า
กบฟ้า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 
เอากุญแจมาซะ
กุญแจมาซะโอ้โหได้แล้วกุญแจดอกสุดท้าย เย้ ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวก่อนก่อนที่จะลงไปข้างล่างมาฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดก็ครบแล้วมามารีเก็บกุญแจกันไปเราไปลุยตรงนี้กันดีกว่านะเออไหนอยู่ไหนแล้วอะ ไอ้บ่องั้นอยู่ไหนอ๋อนี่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 เพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องมาเจอกับอะไรนะ เออเราต้องแบบว่าเตรียมตัวให้พร้อมก่อน
ไปแล้ว
เลย มาเลยเปิดมาแล้วเป็นอะไรเฮ้ยโอ้เฮ้ยเดี๋ยวทำไมนอน อ้าวเฮ้ยเป็นกล่องเลยเหรอไม่ต้องสู้กับตัวอะไรเหรอ
สู้สิ
เอ้าสู้เหรอโอ้ยสู้กบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหมาเลยมาเลยมาเลย เออ นี่ระวังนะโดดโดดยิงยิงโดดโดดยิงยิงเออ โอ้โหโอ้ไรเฟิลยิงกบไม่ตายเหรอ ยิงเลยยิงเลยยิงเลยลูกยิงเลยยิงเลยยิงเลย เออโอเคโอเคจบแล้วโอ้มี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 กบฟ้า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 เออเออเออกบฟ้ามันแยกร่างกบฟ้ามันแยกร่างหนูระวังตายนะระวังตายเอออ๋ออุ้ยอุ้ยกบเออเรียบร้อยเรียบร้อยจบยังจบยัง โอ้โหมีกบม่วงอีกมาลีมีกบม่วงกบม่วงเออเออกบม่วงเออ เออเออกบม่วงนี้น่าจะเวฟสุดท้ายแล้วมั้ง น่าจะเวฟสุดท้ายแล้วระวังระวังเออ
กบฟ้ากบฟ้า
กบฟ้ากบฟ้ากบฟ้า
มันได้กุญแจนะ
แล้วแล้วแล้วเราจะเอากุญแจไปทำไมอีกอะเราเปิดประตูแล้วนี่ เออ ระวังระวังกระโดดกระโดดยิงกระโดดยิงเออเออเออ เออ
แยกร่างอีกแล้ว
นี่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 โอ้หกแทงเลยหกแทงเลยเออเรียบร้อยโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวกบอะไรวะเนี่ยโอ้โห โอ้โหตัวอะไรอะมีมงกุฎด้วยโอ้โหฟ็อกคิงเหรอเดี๋ยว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  โอ้โหนี่มันราชากบ ราชากบระวังระวังระวังโอ้โห เออเออทีเดียวอีกทีเดียวรีระวังตายรีระวังตายรีระวังตายวิ่งออกมาก่อนวิ่งออกมาก่อนวิ่งออกมาก่อนวิ่งออกมาออกมาวิ่ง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 ออกมาเออเออยิงเทียตัวเทียตัวเออเทียตัวเทียตัวเลย เออ
โอ้
เออยิงตัวนี้ยิงตัวนี้ยิงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เออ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 ยิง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 เออโอเคโอเคเออเอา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 ไอ้นี่แทงมัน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 
ทำไมไม่ไม่ไม่
โอเคโอ้โอ้โอ้ย
โอ้ตกไฟอีกแล้ว
ก็ฟ้าก็ฟ้ายิงมัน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 ไกลๆดิวิ่งเข้าไปทำไมเล่า เออ เออโอเค ออกแทงมัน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 เออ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 ดูจะเอาไฟฉายส่องมันทำไมเล่า เออเออเรียบร้อยเออเออหมดยัง หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมาลีเย้
โอ้โหเกือบตาย
โอ้โห โอ้โหเกือบตายกันน่ะโอ้โห
แล้วหิมะมันตกในนี้ได้ไงเนี่ย
โอ้โหหิมะนั้นตกอีก อ่ะเปิดเลยได้อะไร
หนูได้ชุด
โอ้ยป๊าก็ได้ชุด อ้าวคุณมีเกาะที่ดีกว่านี้แล้ว โอ้โหไม่นะได้มาก็ใส่ไม่ได้
หนูไม่น่าเก็บชุดนี้เลยโอ้ไม่นะอยากได้รองเท้ามากกว่า เนี่ยรองเท้าตรงเนี้ย อ๋อมีรองเท้ามีวิมีอันนี้ด้วยป้า
โอ้โหมีโอ้โห
โอ้ ย โอ้ย
โอ้โหมาไงวะเนี่ยโอ้โห
โอ้ ไปกลับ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 
โอ้โหกลับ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 
โอ้ยลงไปทำไมเนี่ย
โอ้วิ่งแล้วมันมาไงวะเนี่ยไอ้กวางนี่หอกพิษเราได้มาแล้วนะมันมีโอกาสแบบว่าเป็นเลดด้วยนะนี่ชุดเกราะโอ้แล้วก็มีแบบว่าเท้ากบด้วยโอ้แล้วก็มีอะไรเนี่ยเครื่องพ่นเหรอเครื่องเป่าพิษแน่เลยเนี่ย
ใช่
อุ้ยมีแต่ของดีๆอย่างนั้นเลยอ่ะแต่ว่า
โอ้เสียดายอ่ะ
เสียดายเราใส่ไม่ได้อ่ะโห เรามาตกปลากันมาตกปลากันมาตกปลากัน ตกปลากันมาตกปลากันโอ้โหได้ฉลาม
เย้
เออมารีปลาได้ฉลามเฉยเรามาตกปลากัน โอ้โหฉลามสองตัวแล้วมารีโอ้โห
โอ้ โห
รีปลามีอะไรจะให้นี่มาดูเร็วมาดูเร็ว ว้า
เฮ้ย
ฉลาม สองตัว
เฮ้ย
เอาไปย่างเลยเอาไปย่างเอาไปย่าง ไอ้ฉลามย่างลองกินดูดิโอ้โหเต็มเลยหลอดโอ้โหสุดยอดจบไปแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมคลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะไปแล้วนะครับบ๊ายบายยาฮู
하나, 둘, 셋. 네가 너무 좋아. 어떡해 어떡해. 네가 너무 예뻐. 어떡해 어떡해. 나랑 만나볼래. 어떻게 생각해? 잔말 말고 말해. 좋다고 좋다고.